จนตะวันลับขอบฟ้าจังค่อยหยุดงาน ทำงานคักนะพี่น้องตัดหญ้า ตัดหญ้าออกจาก สวนบักพร้าว <laughs> มันหญ้าหลาย โอ้ซ้อมหาหาบเลยพี่น้องเลย บ่ใครได้ลง ช่อง YouTube <laughs> เป็นการตัดหญ้าที่บ้านสวนวัชรพล เพราะว่าหญ้ามันแก่ เราตัดออก เพื่อให้ต้นผลไม้รากไม้ สวยงาม <laughs> ก็จะได้ลงมาให้อาหารปลาตัวนี้ มื้อสิเว้นไว้เส้นไว้ก็ได้มื้อนี้เนาะ มื้อรุ่นจังให้ก็ได้ดอก <laughs> บริวารก็ได้ นี่เป็นบรรยากาศภาคค่ำๆ ที่บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยนางิ้วครับพี่น้อง เหลียวเบิ่งตะเวนเอามันรับผู้เด้อหึงปะนะ ทำงานเพลินพี่น้องทำงานเพลิน <laughs> ทำงานเพลินจนเกินเวลา <laughs> ทำงานเพลินจนเกินเวลา อื่นก็แล้วดอกนี่ รอบๆบริเวณให้แปลนเอิดเติดได้ดิพี่น้อง <laughs> ให้มันแปลนเอิดเติดให้มันดูดี มาเนี่ยก็จะเอาลากเอารถเข็นลงน้ำอันนี้เป็นหม่อง ถนนเดินออกกำลังกายยามเช้า ออกจากกระท่อม แล้วก็ย่างลัดเลาะมาทางพี่ออกกำลังกายพี่น้องแล่นขึ้นกินยางออกไปเลย รอบๆสวนมะพร้าว รอบๆสวนมะพร้าว ซุ่มดีโพด นี่เป็นการ ให้กำลังใจ <laughs> โอ้เมียอยู่ดิพี่น้องเฮ็ดเวียกนี่ผมคือนอนเว้นนี่นอนเว้นก็เหนื่อยเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจ ดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ ถึงมันกำลัง เจริญงอกงาม ขึ้นเป็นลำดับลำดับอยู่นี่แหละ เครื่องกันมันเครื่องนี่ <laughs> เครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันมาแต่คนพาเห็ดบ่ขี้ขันมานี่ไหม <laughs> ว่าแต่คนพาเห็ดบ่มีเศร้า เว้ยจนว่าคนนี่เศร้าเอง เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเดินทางกลับบ้านไร่นาเรา ปลาก็บ่ได้กินเนี่ยละมื้อนี้ ไก่ก็บ่ได้กินเนี่ยละไปฮอดบ้านไร่นาเราก็สิค่ำพอดี <coughs> กว่าจะถึงบ้านไร่นาเรา ค่ำพอดี พอเราก็ปลูกดอกไม้อย่างเดียวพุ่นละอ้อมกระท่อมอยู่ โอ้มันคักมันไหน ทำงานคนละอย่าง ฝนตกหุ่มไหลจนใบไม้ร่วง มันก็บ่ตายดอก มันก็ขึ้นใหม่คือเก่า เอา สำบายดี ช่วงค่ำๆ มื้อนี้ครับผมที่บ้านสวนวัชรพล ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทางช่องยูทูบคลิปเลี้ยวบ้าง เฟซบุ๊กบ้างเด้อครับ ให้กำลังใจกัน เมื่อยปานใดก็ดีใจเห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา เพื่อนๆ ใหม่ๆ แฮงหลาย <laughs> สำบายดีสำหรับค่ำๆ มื้อนี้ครับผม ที่บ้านสวนวัชรพล โซนอิงดอยนางิ้วครับ